โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะสอนทำ intro แบบใช้ภาพ หมุนติ้ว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  ไม่ใช่ภาพธรรมดา ให้มันหมุนเหมือน intro แบบ ทำเทพๆแต่ไม่ใช่อะทำง่ายนิดเดียว ไปดูกันเลย มาอย่างแรกไปเอาภาพก่อน Import Media หาภาพเลย เซฟมาแล้ว โอเคผม เอาไว้แล้ว preview ก่อนได้ โอเค แล้วก็ add to timeline นี่ครับ ภาพธรรมดา ธรรมดา อ่ะ มากดตรงนี้ฮะ กดตรงนี้ มาเลือก นี่ 720p ย่อมาจากอะไรไม่รู้ HD เนี่ย Get for YouTube เลือกอันนี้นะฮะ เลือกอันนี้ อันนี้คือพื้นหลัง ข้างหลังอะตรงเนี้ย ให้เลือกเป็นสีอะไรก็ได้ สีแดง อ่ะ เอาเป็นสีดำแล้วกัน โอเค ยังไม่มีอะไรเลยนะ ก็ไปกดตรงนี้ วิส มันอ่านว่า วิส อะไรวะ อ่านไม่ถูก property นะ มอ มาเลือกตรงนี้ก่อน ถ้าใครยังไม่มีตรงนี้ก็มาเลือกตรงนี้ได้ฮะ เพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นอันนี้ เนี่ย มาดูอาจจะเป็นอันนี้ก็มากดมอ แล้วก็ อยู่ไหนเนี่ย นี่ with property นี่ฮะ มากด add animation ครับ พอกดปุ๊บ ก็ ให้เลือกตรงนี้ขนาดภาพ เอาประมาณ 200 200 เท่าไหร่ 193 โอเค อันนี้100เต็มมาเลย ความ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ อาจจะเป็นสีนี่ก็ได้ สีอ่อน โอเคฮะ อันนี้คือหมุน หมุนไปทางนี้ หมุนไปทาง ตามเข็มนาฬิกาเลยฮะ ก็ อาจจะเอาประมาณ 587 อ่ะ 587 โอเค ถึงแบบนี้ ตรงนี้ 487 ตรงนี้ 289 ประมาณนี้นะ ก็ ลากตรงเนี้ย ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ ลากตรงนี้แล้วก็ ลากไปเลยนะ ให้มันสุดเลย อ่ะ ลองดู นี่ครับ ก็ แค่นี้ฮะ เสร็จแล้ว อาจจะมีอะไรเพิ่มเติม แต่ผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน คร่าวๆไปก็ อ่ะ ตรงนี้ Animation ทำให้ภาพใหญ่ขึ้น ลากทับไป ไม่ต้องลาก โอเค เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้จะวิ่งอยู่ มาดูใหม่ เราเริ่มต้นจาก 4 3 2 วิ่ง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 ไปที่เรากำหนด หมุนไปหมุนมาไอ้ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดนะ ลองทำไปก่อน แล้วก็ไปศึกษาของคนอื่นเอานะ ผมจะสอนคร่าวๆ ใครจะชอบไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรฮะ 3 นาทีเอง ถ่ายไป 3 นาที แป๊บเดียวฮะ แต่ถ้าทำไม่ชำนาญก็ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ อยากจะใส่เพลงจืดชืดมากไม่ใส่ฮะ มาเลือกเพลงเลย วิดีโอ เอาเพลง First of the Year First of the Year เพลงที่ผมใช้ มา อยู่นี่ ก็ add to timeline เข้ามา บีบเพลงเลย ตัดเพลง ไอ้ตรงนี้สามารถเลื่อนต่อได้ฮะ ไอ้ตรงนี้ก็เลื่อนตามมา อ่ะ เอายาวประมาณไหน ดังไป ตรงนี้ทำให้ระดับเสียงมัน เอาประมาณนี้ก็ได้ ตามใจฮะเลื่อนบีบไปเรื่อยๆ กะต้องกะเอาเองนะ สมมติว่าใครจะเอาท่อนฮุกก็กะเอาเลยเนี่ยใกล้ละเลื่อนมาเทียบเลยตรงนี้ผมแนะนำว่าอันนี้อย่ายาวเกินนะ อาจจะเบื่อก็ได้ เคยเจอ intro บางคนอะ 1 นาทีโคตรเบื่อเลย โอเคครับ มาเลื่อนต่อเรื่อยจนกว่ามันจะได้แล้วก็กะเอาเองฮะอยู่แถวนี้หรือเปล่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะอ่ะเลื่อนอีกนิดนึงโอเค คอวอยวอยวอยนะ คืออะไรวะ เลื่อนตรงนี้อีกนิดก็ได้ โอเค อ๋ออย่าลืมฮะไอตรงลูกศรเนี่ย เลื่อนให้สุดนะเมื่อมันจะหยุดหมุนเลย ไป เลื่อน เสียเวลาก็ตรงนี้แหละ โอเคครับตัวได้แล้วก็ไปบีบเพลงมาเลย บีบให้เท่ากันนะ บีบให้เท่ากับ อันเนี้ยไอ ภาพเป็นโทนอะ โอเค คลิป โอเคฮะ แค่นี้แหละ คลิปที่แล้วบอกว่า มันอาจจะตัดไปดื้อๆ แล้วก็ เนี่ย กดผิด นี่ แล้วก็มาใส่ นี่ ลากเข้ามาตรงนี้ ลากเข้ามาตรงนี้ เริ่มต้นมานะ และอีกอย่างคลิปที่แล้วลืมบอกเลยฮะ นะครับ กดไป audio fade out นะตรงเนี้ยระดับเพลงมันจะ ต่ำ มันเหมือนเพลงจะค่อยๆหาย เพลงมันจะค่อยๆค่อยๆหายนะลองฟัง เห็นไหมครับ มันจะแบบค่อยๆหาย มันจะได้ไม่ตัดไปดื้อๆมามัน จู่ๆวุบไปเลย ก็โอเคฮะ แค่นี้ครับ สอนทำภาพหมุนติ้วๆ แต่ผมจะให้ภาพอีกคนที่สอนทำไปฮะ สอนทำไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เข้าไว้นะฮะ ก็ คนที่สอนทำอ่ะ เป็นพี่เพื่อนผมนะฮะไม่ต้องไปแปลกใจอะไรฮะ โอเค แค่นี้ครับ See you ในคลิป บ๊ายบาย เจอกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ